มันจะเอาเรื่องการพูดบนเวทีเหมือนที่นนท
จริงเหรอ
จ๋า
พูด
อ่ะ
ฮะ
ห้าสี่สาม
สามสองอ่ะ
สองอ่ะกับวันนั้นค่ะวันที่ประกาศรางวัลโอ้โหแฟนๆ
แคท
อ๋
แบบ
เออ Cat
แห่เชียร์แบบไว
อ
Award Cat Award
รัลเวอร์
วันต้นเรื่องเหรอ
เออมาต้นเรื่องเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็พูดออกไป
ทำไมตัดสินใจพูดอ่ะแพท
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นประชาชนคนหนึ่งที่หนูมีสิทธิ์พูดได้
อ่า
แล้วก็คิดว่า คนเขาก็พูดกันหมดเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่
อืม
มันไม่ใช่แค่หนู มันไม่ใช่แค่อะไรโลก
อืม อืม
โซเชียลหรือว่าเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนทุกคน ให้ทุกคนแบบ ตื่นรู้ตระหนักรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
เป็นคำพูดในใจที่เราคิดในตอนนั้นที่เราอยากจะพูดตอนนั้นเลยใช่ไหมอืม
เอาจริงๆเลยนะ หนูนั่งคิดตอนหนูรอขึ้นไป
อ่ะคือไม่ได้เตรียมมาก่อนเลย
<laughs>
นี่คือมันมันรอนานมาก
คิดตอนนั้นเลย
แล้วหนูก็ไม่มีอะไรทำเล่นโทรศัพท์ก็แล้ว
เออ
กินขนมก็แล้ว
อ่า อ่า
ดมยาดมก็แล้ว ออกไปเดินเล่นก็แล้ว
เออยังไม่เสร็จเลยแค่สี่
อ่ะไม่มีอะไรทำคิดดีกว่าพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเห็นแบบว่าแต่ละคนพูดและแสดงความคิดเห็นแล้วเราก็อยากใจเราก็คือเขิมอยากจะพูดบ้างใช่ไหม
อืมก็จริงๆเรารู้สึกว่า เราไม่กลัวที่จะพูด
อ่า
ในสิ่งที่เรามีสิทธิ์พูดอยู่แล้ว
อืม
อ่าฮะ
อืม
จังหวะนั้นคิดไหมว่าจะมีผลกระทบอะไรตามมาหรือเปล่าเพราะว่าการ call out มันก็มีสองมุมเหมือนกัน
มีผลกระทบไหมอ๋อเออไม่ได้คิดเลย ไม่ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมันจะมีหรือไม่
แต่ feedback ที่ออกมามันก็แบบดีมากๆหลายคนก็แบบ support เรา
ชื่นชม
จริงๆเวลาแบบมันมีหลายคนที่แบบเดินมาพูดกับแพทว่าแบบ เฮ้ยขอบคุณมากที่แบบเราเราพูดออกไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณเราเลยด้วยซ้ำอ่ะมันเป็นสิ่งที่
อืม
นี่แหละคือความจริงที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
speech ตอนนั้นเราคิดมาก่อนว่าจะต้องพูดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยหรือพูดออกมาเลยจากใจจากความรู้สึกตอนนั้นเลย
อืม
ก็หนูคิดณที่นั่งรอตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะคิดว่าคิดเลย
นอกนอกจากคำขอบคุณที่แบบมี feedback กลับมายังมีแบบว่าเวอร์ชันไหนบ้างที่เข้ามาในตัวเราบ้าง
อ่ะ
มันก็มีทั้งเวอร์ชั่นที่แบบบอกว่าเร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 าจะไปรู้อะไรหรือว่าเรา เรายังรู้ไม่มากพอหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตรงนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มีก้อนหินกลับมาด้วยเหมือนกันเหรอนอกจากดอกไม้แล้ว
อะไรนะคะ
มีก้อนหินมาด้วยด้วยกันเหรอนอกจากดอกไม้ที่ได้มา
มีก้อนหินกลับมาด้วยเหมือนกันใช่ปะ
เล็กๆ
เล็กๆอืม
อืม
อืมเราคิดว่าทุกคนตระหนักรู้สิ่งนี้แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงอะ
รับกับ เออ
จริงๆสิ่งที่แพทพูดไปแพทต้องการสื่อสารถึงประเด็นตรงไหนตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันคือจุดที่เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักรู้
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่า มันมันเป็นช่วงเวลาและถึงเวลาแล้วที่ ท่านผู้ใหญ่
อ่า
หลายๆท่าน ควรจะรับฟังเสียงของประชาชนที่แท้จริง
อ่า
อืม
มันมันคือ มันคือความจริง เขาเรียกว่าอะไรดีอะแล้วเราจะเลือกตั้งกันทำไมพี่นึกออกไหมเราเราจะเราจะเลือกตั้งกันทำไมเราจะให้ประชาชนขับรถออกมาเลือกตั้งกันทำไม
อ่า อ่า
เราจะ เราจะตระหนักรู้และตื่นรู้กับคำว่าประชาธิปไตยกันได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ตอน
แล้ว
ตอนนั้นที่พูดเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วในฐานะประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจอะไรในในระบบด้วยไหมครับ
อันนี้เล่าเล่าตามความจริงเลยว่าเมื่อก่อนหนูเคยเป็นคนที่กลัวการออกความคิดเห็นกลัวการการที่จะพูดสิ่งนี้ออกมาหนูหนูหนูบอกและบอกตอนนี้เลยว่าหนูเคยกลัวมาก่อนแต่ว่าพอมันถึงเวลาที่เราเราอ่านเราตระหนักรู้เราเรียนรู้เราเห็นเราซึมซับกับสิ่งนี้มาหลายปีมากๆอ่ะมันเป็นช่วงอายุที่เราต้องแบบมันเป็นช่วงอายุและวัยที่เราเติบโตมาเพื่อเรียนรู้กับสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่แฟร์มากๆอ่ะมันไม่แฟร์จนเราเกิดคำถามหลายๆอย่าง
อืม
มันเลยแบบ พุชให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเหรอแบบ
อืม
ทุกคนอยากเห็น
อืม
ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
การพูดครั้งนี้
แต่แพทคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม
เออมันจะมันจะส่งให้มีแรงกระเพื่อมที่ให้เกิดการ
หนูไม่ได้ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราพูดมันจะมันจะส่งผลอะไรมากหรือน้อยอ่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่าอืมเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะหนูมีความหวัง
อืม
หนูมีความหวังมากกว่าเราคิดว่าทุกคนในประเทศนี้จะพูดว่าทุกคนไหมก็หนูคิดว่าคนในคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มีความหวัง
อืม
ถึง
ซึ่งการพูดในครั้งอืมซึ่งการพูดในครั้งนี้ของตัวแพทเองแพทคิดว่าตัวเองได้ปลดล็อกไปในตัวไหมครับ
ความเปลี่ยนแปลง อุ้ยขอโทษค่ะ
อ่า
เอ่อได้ปลดล็อกไปในตัวไหม
จากที่เคยกลัวเมื่อก่อนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ย
ก็มันหนูไม่รู้มันจะใช้คำว่าอะไรอ่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่าเราเราพี่เข้าใจคำว่าแบบพอเราไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้วอ่ะ
อืม
มันเรา standby ความไม่กลัวมามาสักพักแล้วหนูเป็น
อืมอืม
หนูพยายามที่จะแบบไม่ได้พยายามสิเราเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เราตื่นรู้กับสิ่งนี้เราอ่านเราไม่กลัวที่จะแชร์ไม่กลัวที่จะออกความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนแค่เป็นการขับรถอ่ะมันเหมือนหนูวอร์มคันเร่งมาเรื่อยๆแล้วการพูดครั้งนี้มันไม่ได้แปลว่าจะทำให้หนูเหยียบคันเร่งเร็วขึ้นอ่ะ
อืม
หนูก็ยังคงตื่นรู้กับสิ่งนี้ด้วย speed เดิมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จากจากที่เรา
แพทย์มอง
speech วันนั้นจนถึงวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการพอสมควรเรายังมีความหวังอยู่ไหม
หนูยังมีความหวังนะรอรอเนี่ยสองเดือนเนี่ย
<chuckles>
<laughs> รอทุกคนรอ
แพทย์อยากจะบอกอะไรกับคนวงการบันเทิงไหมเพราะว่าหลายคนที่ในอดีตเนาะเวลามา
อืม
อืม
แตะเรื่องพวกเนี้ยมันจะมีผลกระทบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยยุคนี้อาจจะเปลี่ยนไปเราเป็นตัวแทนคนยุคใหม่อาจจะบอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้จะบอกอะไรเหมือนกันเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวสิทธิ์บุคคลสิทธิ์
อืม
ของเขาจริงๆมันมันเป็นช้อยทางเลือกหรือว่าหรือว่าวิธีการของแต่ละคนมากกว่าบางคนไม่พูดแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ออกความคิดเห็น
แต่ในมุมมองของเรา
อืม
บางทีอยู่ที่โต๊ะอาหารเขาอาจจะพูดก็ได้อย่างน้อยแบบ อย่างน้อย ตื่นรู้และตระหนักตัวมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่างพอเราพูดไปมันก็จะมีคอมเมนต์ที่ด้านลบบางส่วนเข้ามาเราตั้งรับตรงนั้นมันยังไงบ้างเพื่อไม่ให้กระทบจิตใจหรือมันนอย
อืม จริงๆหนูรู้อยู่แล้วว่า
มันจะเกิด
จะเจอ
มัน
อะไรขึ้น
อะไร
จะมี เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติเลยอะว่าแบบไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบฉะนั้น หนูหนูเฉยๆนะ
อืม
ก็คือ
อืม
กังวลเรื่อง
ตั้งรับกับมันได้
อืม
กังวลเรื่องอื่นเรื่องอะไรเรื่องงานบ้างไหมที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีปัญหาในการทำงานบางครั้งบางอย่างกับบางที่กับบางหน่วยงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่นะเพราะหนูรู้สึกว่า เราเราพูดสิ่งที่ มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่จะสามารถ โต้แย้งได้ว่ามันไม่จริงอะพี่นึกออกไหม อืม
แต่หลังจากที่แพทออกมาพูดก็จะพูดว่าคนชื่นชมเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมี
เออคุณชื่นชมเลย
อ๋อ
ฐานคนติดตามคนอะไรอย่างเงี้ยเออด้วยเนาะ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามามาตรงนั้นมาจากสิ่งที่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็ เดี๋ยวถือว่าส่งเสียงไปแล้วเนาะ
ใช่เราเราเราพูดออกไปแล้วเราไม่สามารถ
เออ เออ
ที่จะ ชักคำพูดกลับมาแล้วย้อนเวลาได้อ่ะมันมันทำอะไรไม่ได้ต่อให้วันนั้นหนูพูดออกไปแล้ว หนูจะเละเทะอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูก็ทำอะไรไม่
เออ
ก็ยังยืนยันคำ
ได้อ่ะ
ยัง
เดิมว่าอยากให้เสียงเสียงนี้ดังไปถึงข้างใน
ยัง
ไม่รู้สิ
อืม
เขารู้อยู่แล้วแหละ
เออ
อยากให้เสียงเรามีค่า
อืม
นี่แหละ
ไม่ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามีค่าไหมอ่ะหนูรู้สึกอย่างที่พูดกับพี่ตอนแรกๆเลยว่าหนูก็คือ มนุษย์คนหนึ่งประชาชนคนไทยคนหนึ่งจริงๆที่แบบ หนึ่งสิทธิ์เสียงของหนูก็มีสิทธิ์เท่าหนึ่งสิทธิ์เสียงของพี่ๆหรือว่าทุกคนเหมือนกันน่ะหนูขับรถไปเลือกตั้งเหมือนกันหนูนั่ง
เออ
scroll โทรศัพท์อ่านข่าวเหมือนกันทุกเหมือนกับทุกคนทำหนูนั่งฟังข่าวเหมือนกันน่ะ หนูเสียภาษีเหมือนคนปกติเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมัน มันแค่นั้นเลยอ่ะ
กับ กับโอเคมาลุ้นกันอีกสองเดือน
ถ้าเป็น
เออ
ลุ้นกันค่ะสองเดือน
งั้นสุดท้ายสุดท้ายแล้วอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าวันนี้ได้พูดอีกที
โอ้โห โจทย์ใหญ่มากอัน
วันนี้เรา
โอ้โห
นี้โจทย์ใหญ่
เออ
อันนี้โจทย์ใหญ่มาก
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันมีจุดโหว่เยอะมากหลายๆอย่างที่มันที่มัน
อืม
มีความหละหลวมอยู่บางอย่างถ้าเป็นไปได้เราก็มีความหวังว่ามันจะ มันจะ strong มากขึ้น
เรื่อง
มันจะ push สิ่งดีๆขึ้นไปมากขึ้นเรารู้สึกว่าประเทศเราคนไทย มันมีคุณภาพนะพี่
เออ
เรามีคุณภาพมากๆเลยอ่ะ มันแบบ ความหวังเป็นอะไรที่ทำให้เรา alive อะ
เออ
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณค่
เอามงมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
สวมมงให้น้อง
ะ